การแทรกซึมเข้ามาของอดีตสายลับในคราบมิชชันนารีคนนี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาได้รับข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยไปมากมาย
จารชนหรือสายลับมีจริงไหมมีแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ในการรายงานให้กับประเทศของตัวเอง <coughs> นะครับและยึดประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญโดยใช้หลักปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ ตะวันตกจะใช้วาทกรรมที่ว่า democracy ต้องเป็นประชาธิปไตยต้องไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะคือต้องไม่เป็นฝั่งจีนนะต้องไม่เป็นฝ่ายตรงข้ามฉันต้องเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นถึงจะเป็นพวกของฉันถึงจะเป็นประชาธิปไตยถึงจะทันสมัยถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่วาทกรรมเหล่านี้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงนะฮะหลอกลวงเพื่อเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงำทางความคิดให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเพื่อจะได้ประโยชน์สูงสุดแร่ธาตุพลังงานเหมืองทองนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นฮะที่เกี่ยวข้องกับจารชนนะครับหรือสายลับข้ามชาติ นะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเพจลือเขานำมาเสนอผมขออนุญาตนำมาสนองต่อขยายความให้กับหุ้นส่วนได้รับทราบกัน
การแทรกซึมและการโจรกรรมข้อมูลของอเมริกาในช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นสายลับที่แทรกซึมเข้ามาในคราบของมิชชันนารี พอพูดถึงคำว่าสายลับเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงหน่วยงานปฏิบัติการลับที่คอยรวบรวมประมวลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารทางด้านความมั่นคงแห่งชาติจากทั่วโลกหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ซึ่งก่อตั้งในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง สายลับเหล่านี้นะครับมักจะถูกส่งเข้าไปในประเทศต่างๆที่อเมริกาให้ความสนใจโดยที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในรูปแบบกลุ่มคนหลากหลายอาชีพเช่นนักธุรกิจนักการทูตหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปแล้วก็ทำการสอดแนมรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และความมั่นคงส่งกลับไปให้ทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแต่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยถูกอเมริกาส่งสายลับเข้ามาสอดแนมตั้งแต่ช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าก่อนที่จะมี ซี ไอ เอ เกิดขึ้นซะอีก ซึ่งคนพวกนี้ก็คือหมอสอนศาสนาบางคนที่เข้ามาในเมืองไทยในคราบของมิชชันนารีอเมริกัน และเบื้องหลังก็คือจารชนที่คอยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยส่งกลับสู่สหรัฐอเมริกา มิชชันนารีบางคนที่เดินทางเข้ามาในไทยเนี่ยมีทักษะอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะทางด้านภาษาความรู้ความสามารถต่างๆสร้างความรู้จักมักคุ้นกับคนไทยจนขยายวงกว้างจนกลายเป็นเครือข่ายเป็น network ที่มีส่วนช่วยในการรวบรวมข่าวสารทุกอย่างที่พวกเขาต้องการที่จะทราบได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเคนเนธ เพอร์รี่ แลนดอนอดีตมิชชันนารีอเมริกันที่เดินทางเข้ามาในไทยในสมัยช่วงรัชกาลที่เจ็ด แล้วก็ได้สร้างเครือข่ายขนาดใหญ่เพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของไทยส่งกลับไปให้สหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าเป็นในปัจจุบันนี้นะครับการกระทำแบบนี้ถือได้ว่าเป็นการบ่อนทำลายแล้วก็ละเมิดหลักอธิปไตยของไทยอย่างรุนแรงเลยทีเดียว การแทรกซึมเข้ามาของอดีตสายลับในคราบมิชชันนารีคนนี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาได้รับข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยไปมากมายแล้วก็กลายเป็นจุดเชื่อมโยงไปถึงบทบาทของอเมริกาที่มีต่อประเทศไทยในช่วงหลังปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อีกด้วยนะครับ จากข้อมูลในประวัติศาสตร์จารชนชาวอเมริกันในคราบหมอสอนศาสนาที่มีหลักฐานมัดตัวมากที่สุดก็คือคนคนนี้แหละครับนายเคนเนธ เพอร์รี่ แลนดอนอดีตมิชชันนารีชาวอเมริกันที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่เจ็ดโดยเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอทับเที่ยงจังหวัดตรัง ซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ข้ามไปดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญประเทศไทยประจำกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐณกรุงวอชิงตันดีซีหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลงได้ไม่นาน นายแลนดอนเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในการกำหนดนโยบายต่างประเทศของอเมริกาต่อประเทศไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาในระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่นายแลนดอนสั่งสมมาเนี่ย ได้กลายเป็นข้อมูลพื้นฐานที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในขณะนั้นใช้ในการวิเคราะห์และกำหนดนโยบายทวิภาคีต่อประเทศไทย เรียกได้ว่านายแลนดอนคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกของประเทศไทยมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงที่อเมริกามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างจำกัดมากโดยเฉพาะในช่วงก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย นายแลนดอนเนี่ยเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่รัฐเพนซิลเวเนียสำเร็จการศึกษาทางด้านเทวศาสตร์ระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยพรินสตัน และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชิคาโก แล้วก็ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในฐานะมิชชันนารีชาวอเมริกันในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในรัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งในขณะนั้นนายแลนดอนมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นโดยที่เขามีทักษะความสามารถในทางภาษามากสามารถพูดภาษาไทยได้ภาษาจีนได้อย่างแตกฉานหลังจากมาถึงไทยได้ไม่นานเนี่ยนะครับเขาก็ได้สร้างความสนิทสนมกับคนไทยหลายๆกลุ่มทั้งบรรดาข้าราชการและก็เจ้านายพระองค์สำคัญหลายๆพระองค์โดยเฉพาะสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และด้วยการที่เขาสร้างความรู้จักมักคุ้นกับผู้คนต่างๆในช่วงที่เพิ่งเข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงเทพนี่เองนะครับทำให้นายแลนดอนมีพรรคพวกมิตรสหายชาวไทยเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่ามีเครือข่ายซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการรวบรวมข่าวสารแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศไทยที่เขาต้องการจะทราบหลังจากนั้นไม่นานนะครับนายแลนดอนและภริยาก็ได้ตัดสินใจลงไปประจำการที่คณะมิชชันนารีภาคใต้ช่วงหลังปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเขาได้ลงหลักปักฐานอยู่ที่อำเภอทับเที่ยงจังหวัดตรัง แต่แทนที่นายแลนดอนจะสนใจเฉพาะด้านการศาสนานะครับ เขากลับตัดสินใจเดินทางสำรวจภาคใต้ของไทยอย่างละเอียดจนถึงแหลมมาลายู รวมถึงได้จัดทำแผนที่แหลมมาลายูขึ้นด้วย ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยพื้นที่แหลมมาลายูใต้ปัตตานีลงไปอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ นอกจากการสร้างแผนที่แล้วนะครับ นายแลนดอนยังได้จัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ในลักษณะจดหมายเหตุรายเดือนสองภาษาทั้งจีนและก็ไทย เพื่อเผยแพร่ความรู้ในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งการกระทำของนายแลนดอนนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยจะถือว่าเป็นการบ่อนทำลาย เพราะว่าเป็นการละเมิดหลักอธิปไตย และความเคารพซึ่งบูรพาแห่งดินแดนไทย แต่ในสมัยที่นายแลนดอนประจำการอยู่ทางภาคใต้ของไทยในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เขาทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับ แล้วก็ยังได้รวบรวมสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยกลับไปสู่อเมริกาอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือที่เขาได้รับประทานมาจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในสมัยที่พระองค์ลี้ภัยไปยังเกาะปีนัง เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนื่องจากทรงทนภาวะกดดันจากรัฐบาลคณะราษฎรไม่ไหว ด้วยเหตุนี้นะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงได้มอบหนังสือเกี่ยวกับประเทศไทยร้อยกว่าเล่มให้กับนายแลนดอน ซึ่งนายแลนดอนอ้างว่าจะนำไปมอบให้กับมหาวิทยาลัยในอเมริกา แต่ในความเป็นจริงก็คือหนังสือดังกล่าวเนี่ยได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยสำหรับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นด้วย หลังจากปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นายแลนดอนและครอบครัวก็ได้เดินทางกลับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเชื่อกันว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่เขาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยรัฐบาลอเมริกาน่าจะได้รับข้อมูลพื้นฐานที่ต้องการเกี่ยวกับประเทศไทยไปทั้งหมดแล้ว และการจารกรรมข้อมูลประเทศไทยของนายแลนดอนก็ได้กลายเป็นคุณูปการที่สร้างความได้เปรียบให้กับอเมริกาเป็นอย่างมาก ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเย็น หลังจากที่เขากลับไปอเมริกา นายแลนดอนก็ได้รับบทบาทอย่างสูงในตำแหน่งหน้าที่การงาน โดยได้เป็นผู้แทนในคณะกรรมการของอเมริกา ในการเจรจาให้ไทยไม่แพ้สงครามโลก และได้กลายเป็นสมาชิกคณะกรรมการสภาความมั่นคงของสหรัฐ รวมถึงเป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยอเมริกันอีกด้วย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยทราบเกี่ยวกับสายลับอเมริกันที่แทรกซึมเข้ามาในประเทศไทย ช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในคราบของหมอสอนศาสนา แต่เบื้องหลังเรียกได้ว่าเป็นการจารกรรมข้อมูลสำคัญให้กับอเมริกา ซึ่งกลายเป็นจุดเชื่อมโยงไปถึงบทบาทของอเมริกาที่มีต่อประเทศไทยในช่วงหลังปีพศ สองพันห้าร้อย
การวิเคราะห์ของเพจลือเขาเข้ามองถึงในยุคสมัยหลัง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์นะครับมีสายลับหรือการโจรกรรมข้อมูลของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยนะครับส่งข้อมูลรายงานข้อมูลไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากช่วง สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับก็มีการศึกษายาวถึงนู่นเลยนะครับแหลมมาลายูแหลมมาลายูก็ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นมาเลเซียนะครับตรวจสอบพื้นที่โดยการเข้ามาเนี่ย ก็เป็นเรื่องของครูสอนศาสนา นะครับซึ่งการเคลื่อนไหวลักษณะดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือปัจจุบันปรับรูปแบบเป็นอย่างไรจนเป็นที่มาของ ซี ไอ เอ ปัจจุบันนี้นะครับการจารกรรมข้อมูลหรือการส่งสายลับข้ามชาติยังคงมีอยู่ตามสถานทูตต่างๆก็จะมี สายลับ ส่วนมากก็จะเป็นฝ่ายความมั่นคงนะฮะฝ่ายความมั่นคงที่ว่าก็จะเป็น ผู้ช่วยทูตทหารนะก็จะเป็นดูแลความรับผิดชอบเกี่ยวกับ ซี ไอ โอ ซี ไอ เอ หน่วยข่าวลับข่าวกรองรายงานข้อมูลให้กับประเทศของตัวเอง นะครับแล้วก็สิ่งปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปคือมีการปลูกฝังทางความคิดก็จะมีการสังเกตให้ดีสถานทูตต่างๆเนี่ยนะฮะหลายแห่งก็จะไปสนับสนุนนะครับโรงเรียน นะครับวิทยาลัยมหาวิทยาลัยต่างๆโดยสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากสหรัฐอเมริกานะหรือสถานทูตอื่นๆนะคุณสังเกตดูนะฮะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับยุคปัจจุบันมันปรับนะนอกจากการส่งข้อมูลแล้วเขาใช้วิธีการปลูกฝังทางความคิด นะครับเข้าสู่กระบวนการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์แล้วก็การชุมนุมโดยสงบนะครับ การจลาจลแล้วก็เข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายนะครับหลักเหล่านี้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็สถานทูตต่างๆทั่วโลกปรับกลยุทธ์เหล่านั้นใช้กันเหมือนกันหมดปัจจุบันนี้ แต่ฝั่งตะวันตกจะมีกลยุทธ์ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือใช้ คนสอนศาสนา นะฮะโดยใช้ศาสนาเป็นสำคัญคือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแต่ในประเทศไทยก็จะมีสามศาสนาแต่จริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่ก็มีพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิก นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย สังเกตนะตามแนวชายแดนของประเทศไทยเมื่อก่อนนับถือผีชาวเขานับถือผีตอนนี้หันมานับถือศาสนาคริสต์นะครับในพม่าแบ่งเป็นสองกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธกับกะเหรี่ยงคริสต์รบกันเองสู้กันเอง นะครับก็เอาเรื่องศาสนาเป็นเครื่องมือครูสอนศาสนาหรือมิชชันนารีสมัยก่อนนะครับเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิดโดยใช้ความเชื่อเป็นสำคัญตั้งแต่สมัยอดีตที่ผ่านมานะครับเกิดสงครามครั้งใหญ่เรียกว่าสงครามครูเสดนะครับสู้กันระหว่างศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามโดยใช้ความเชื่อความเชื่อในการทำสงครามกัน นะครับยุคปัจจุบันศาสนายังคงเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการเปลี่ยนแปลงแต่ยุคนี้มันต่างกันตรงที่ว่ามันมี จี พี เอส มันมี Google มันมี Google Earth มันสามารถมองเห็นโลกได้กว้างขึ้น ข้อมูลข่าวสารมันเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์มันง่ายขึ้นมันต่างจากอดีตต้องมีคนส่งจรคนมาโจรกรรมข้อมูล ซึ่งปัจจุบันการโจรกรรมข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันง่ายแล้วนะบอกว่าจะต้องมีฐานปฏิบัติการมีซ่อนมีขีปนาวุธมาตั้งไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว นะครับวันนี้เดี๋ยวนี้มีขีปนาวุธพิสัยใกล้ขีปนาวุธพิสัยไกลขีปนาวุธพิสัยกลาง อยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับสามารถยิงขีปนาวุธได้เร็วเหนือเสียงเร็วเหนือแสง นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งสถานที่ไปต้องอยู่เชียงใหม่นะอย่าต้องอยู่กรุงเทพนะแล้วจะยิงข้ามพม่าได้ข้ามไปจีนนะมันต่างจากสมัยก่อนสมัยก่อนเขาเรียกว่าค่ายลามาซูน ในยุคปัจจุบันนิวมีเดียมันเข้ามามีอิทธิพลทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดการเปลี่ยนแปลงไป จารชนหรือสายลับมีจริงไหมมีแต่ละฝ่ายก็ทำหน้าที่ในการรายงานให้กับประเทศของตัวเอง <coughs> นะครับและยึดประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญโดยใช้หลักปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ ตะวันตกจะใช้วาทกรรมที่ว่า democracy ต้องเป็นประชาธิปไตยต้องไม่เป็นคอมมิวนิสต์นะคือต้องไม่เป็นฝั่งจีนนะต้องไม่เป็นฝ่ายตรงข้ามฉันต้องเป็นประชาธิปไตยเท่านั้นถึงจะเป็นพวกของฉันถึงจะเป็นประชาธิปไตยถึงจะทันสมัยถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่วาทกรรมเหล่านี้เป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงนะฮะหลอกลวงเพื่อเปลี่ยนแปลงทางความคิดครอบงำทางความคิดให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขากำหนดเพื่อจะได้ประโยชน์สูงสุดแร่ธาตุพลังงานเหมืองทองนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน แต่มีคนใจพานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตย ของเราไทยไทยอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีตัวไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีตัวไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่ารุกราน